โหลครับรายงาน พายุหมุนพัดลมนะครับที่อำเภอชนบทอำเภอเมืองอันนี้ซอยกิ่นแก้วนะครับ ตอนนี้หลังคา โอ้ออกเกือบทุกหลังนะครับถ้าเป็น ตอนนี้หลังคาที่ทางแอดมิน พักอยู่นะครับก็ออกไปครึ่งหลัง หลังคาปลิวมาแต่ไสบุนี่ครับ โอ้ อันนี้หลังคาใครก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้มาค้างอยู่หลังบ้านแอดมินนะฮะ คุณแม่มันปลิวมาแตะทางอันน้องเหมือนดีครับ เหตุการณ์กำลังวุ่นวายนะครับตอนนี้เหตุเกิดสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ลมพายุมาวันนี้วันที่ แถบเครื่องนึงทั้งเหนียวออกไปหมดเลยครับ แม่นครับ ผมกับยูห้องนอนแล้วไปที่น้ำหัวลงมาเนี่ยครับ อันนี้หลังคาบุเดบุนี่ปิวมันจะใส่บุนี่ หลังนี่ป่ะครับ อ๋อของไอ้เบนอ๋อตรงนี้มองลงรถ ปาด
เห็นแต่มันยกจังหวะเดียว
วืบมาโหลดไหมครับ
มันยกมันหักคนที่เดียวเหลียวก็เห็นเลย
อันนี้เจ้าของหลังคานะฮะมาดูแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูแท่นนะครับ โอ้ พายุไม่เคยเจอ อันนี้นะฮะหลังคา
น้องบอกว่า หลายหลังอยู่
โอ้
บ้านป้าหนุ่ยเปิดโทรทัศน์ไปหาเพิ่นก็มีจักกันหาไปเบิดข้างล่าง
มึงมาเบิ่งหลังคาบ้านในเด่น
แม่บ่คุณเนี่ย
มันมาเองไหน
ตายตาย
มันมาบาทเดียวปิวแวนเลยเหรอครับ
กู บ้านทำเบิดกูเลย
ขาไม่ได้เหนียว
อันนี้เหตุการณ์ณตอนนี้เลยนะครับ
ต้นมะม่วงกับไปเบิดบุญเหรอ เห็นไหมถ้าต้นมะม่วง
ป้ามันข้ามต้นมะม่วงเป็นพี่เคยคนโลก เขาสั่นออก
พายุมันมาถือค้นนอกแต่ยานมันเสียมาก
ต้นมะม่วงนะเสือขันบ่ข้าต้นมะม่วงเลยแม่น เฮียนี่ดำเลย
บ่มันสิขามไปอีก
มันจะขามไปหอดบ้านคุณเลยเนี่ย
นี่หลายแม่บ้านนั่งของไป
ป้ากันบ้านนี่
ครับตอนนี้รายงานสดนะครับ ทาง อ่าแถบน้องนะครับ น้องกองแก้วนะครับอยู่ชนบทนะครับเป็นบอกว่าหลังคาสังกะสีไปเบิดเลยนะครับ ตอนนี้
ไปทางไหนมาต่
ของนอนของนอนน่ะสิไปทั้งเทิงอะครับ กับทั้งฟังทางของน้ำครับผม
หลังคาเป็นเนาะ
แมนครับผม
ไปเมื่อไหร่เนาะ
น่าจะไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันหัวลงมาเบิดไหมครับ แต่ฟังทั้งหนานี่อาจจะว่ามีมีบางหม่องครับ
ถ่ายรูปส่งให้เบลเนี่ย
ส่งไปเห็นแล้วครับ แล้วบอกว่าเดี๋ยวโทรมา
โทรศัพท์เอาไปเขาศูนย์
ครับผม
แต่เขารู้แบบไปเมื่อไหร่
โอ้วันนี้สงสัยจะได้หาที่นอนใหม่นะครับ
บอกแล้วไปใส่ตรงนี้เป็น
โอ้หลังนี้นะครับ ตรงข้ามบ้านแอดมินนะครับ ไปหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีเลยนะฮะ
หลังคาใส่ก็เห็นอยู่
บอลอยู่ข้างล่าง
โอ้หลังคาแล้วตู้เย็นมันเปียก
บอลกูยกไปไอ้ยังไป ไปไทยเนี่ยอยู่ขาล่างเนี่ย
ตายตายตาย
ยุ่งเสือยุ่งเสือ
โอ้ ลม ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตามรอบหนองนะครับ ผมเดี๋ยวขอจบรายงานเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ